Happy birthday Happy birthday Happy to you ว้าย
Happy birthday to you นู่นยืนมานี่ยืนมานี่
เจ้าของงานยังไม่รู้เลยสี่ขวด
นั่งเนี่ย
อยู่นี่
ผู้รถ
เอ้ยเจ้าของงานยังไม่รู้เรื่องเลยสี่ขวด
อ่าฝากด้วยกันพร้อมกัน
เขาแอบเขาไปดูแล้วเขาบอก
ให้น้องเชียร์ให้เก่
ของพี่เต้ยเนี่ยนะ
ซัดเต็มไม่ดูใช่ปะ
งๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ต้นอะไรเชียร์ได้
อ่ะหนึ่งสองสามเออ
ไม่กินอย่างเดียวแล้วมาดูหลานเลย
รถ
รถยับเอ้ย ได้รถมาป่ะ
รถนะไม่ได้เพิ่ม
สงสัยแพงรถสามร้อยไอ้นี่ร้อยห้าสิบ
เออ
นี่มันของปลอม
ใครอ่ะ
ไปเดี๋ยวตัดไปให้แม่คุณลูก นู่นเดี๋ยวตัดไปใส่จานไปให้
อ๋อเลขสี่เก็บไว้ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปีหน้า
ดูดก่อน ดูดก่อนลูกเสียดาย
ดูดดูดตรง
ดูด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 ครีมก่อน
ดูดความว่าน
ดูดครีมก่อน เออ
อืมความว่านของมัน
แม่บลูเบอร์รี่
เดี๋ยวตัดแล้วน้องเชียร์ไปให้แม่คุณลูก
ลื่นเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เออ อร่อยอ่ะ
ใครจัดเต็มให้
ปีเตอร์อะไร
เออพี่เต้ยจะเต็มให้เลยเหรอแม่ โอ้โหพี่เต้ยจะเต็มมึงงี้เลยเหรอแม่
เชียร์
น้องแชร์ไปเอานี้
วันนี้มันเกิดเชียร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องจัดเต็มให้เขาคืนดีเนี่ย
แชร์นี่แล้วนี่.